ดวงชะตาวันที่ 21 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน มีอิทธิพลสูงในวันนี้ อารมณ์ความรู้สึกของท่านจะอ่อนไหว และเปลี่ยนแปลงง่ายเป็นพิเศษ ท่านจะสามารถรับรู้ถึงพลังงานทางจิตวิญญาณรอบตัวได้อย่างชัดเจน วันนี้จึงเป็นวันที่ดีเยี่ยมสำหรับการทำงานด้านใน การทำสมาธิ หรือการจดบันทึกความรู้สึกเพื่อทำความเข้าใจตนเอง การตัดสินใจเรื่องสำคัญควรเลื่อนออกไปก่อน เพราะอารมณ์อาจบดบังเหตุผลได้ง่าย การงาน ท่านอาจรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ในที่ทำงาน หรือได้รับผลกระทบจากบรรยากาศที่ตึงเครียดได้ง่าย ความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากสัญชาตญาณจะโดดเด่น แต่การนำเสนออย่างเป็นเหตุเป็นผลอาจเป็นเรื่องท้าทาย พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับเพื่อนร่วมงาน และใช้ความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ให้เป็นประโยชน์ในการประสานงาน การเงิน การใช้จ่ายตามอารมณ์เป็นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดในวันนี้ ท่านอาจซื้อของที่ไม่จำเป็นเพียงเพราะรู้สึกดีในชั่วขณะ การเงินยังไม่มีความแน่นอน ควรชะลอการลงทุนหรือการให้ใครหยิบยืมเงิน การทำบุญตามกำลังศรัทธาจะช่วยเสริมดวงการเงินในระยะยาวได้ดีกว่าการเสี่ยงโชค ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดใจจากความอ่อนโยน แต่ก็อาจดึงดูดคนที่เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ทางอารมณ์เช่นกัน ควรใช้เวลาศึกษาดูใจให้นาน อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะขึ้นอยู่กับสภาวะอารมณ์เป็นหลัก หากท่านอารมณ์ดี บรรยากาศก็จะดีตามไปด้วย พยายามสื่อสารความรู้สึกของท่านอย่างตรงไปตรงมา แต่อ่อนโยนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด สุขภาพ สุขภาพกายมีความเชื่อมโยงกับสุขภาพใจโดยตรง ความเครียดหรือความกังวล อาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารหรือทำให้นอนไม่หลับ การทานอาหารเจที่ย่อยง่าย การดื่มน้ำมากๆ และการหาเวลาพักผ่อนในที่สงบ จะช่วยปรับสมดุลได้เป็นอย่างดี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือความผันผวนทางอารมณ์ของตัวท่านเอง ซึ่งอาจทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาด หรือสร้างความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจ ต้องระวังการตีความคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นในแง่ลบจนเกินไป คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน ก่อนการประชุมหรือการสนทนาที่สำคัญ ให้หาเวลาสงบสติอารมณ์สัก 5 นาที หายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้จิตใจนิ่ง จะช่วยให้ท่านสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเงิน กำหนดงบประมาณรายวันให้ชัดเจน และพยายามยึดตามนั้น หากรู้สึกอยากใช้จ่าย ให้เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นที่ไม่ต้องใช้เงิน เช่น เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือฟังเพลง ความรัก หากรู้สึกไม่พอใจคนรัก อย่าเพิ่งพูดออกมาทันที ให้เขียนความรู้สึกนั้นลงในกระดาษก่อน การทำเช่นนี้จะช่วยให้ท่านได้กลั่นกรองอารมณ์ และสามารถสื่อสารได้อย่างสร้างสรรค์มากขึ้นในภายหลัง